สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนอยู่กับ motipod.com นะครับ และสีที่เอามาให้ดูกันในวันนี้นะครับ ก็คือสี Silver Lining นะครับ เราลองแกะกล่องออกมาดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับคือคู่มือการใช้งานนะครับ ที่มีแถมมาให้และสายชาร์จ USB Type C นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสายชาร์จไวนะครับ มีแถมให้ในทุกๆกล่องเลยนะครับ เลื่อนออกไปดูกันนิดหนึ่งนะครับ เรามาดูกันที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเป็นสีเงินนะครับ ทั้งเครื่องเลยสวยมากๆนะครับ พอลองดูใกล้ๆนะครับ โอ้โห สะท้อนกับแสงสวยนะครับ แกะออกมาดูนะครับ หยิบจับถนัดมือนะครับ ทั้งตัวเครื่องเป็นสีเงินนะครับทำออกมาได้สวยนะครับ ไม่เงาจนเกินไปเนาะ แล้วก็โลโก้เป็นสีเทากลืนไปเลย ด้านข้างเฉียบคมนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็มีรูชาร์จ USB Type C มาให้นะครับ ด้านบนก็เป็นหัว pod นะครับ เป็นรูที่เสียบหัว pod บวกกับรูลมต่างๆ พอมาดูด้านข้างการประกอบต่อน็อตของเขาเนี่ยทำได้ดีมากๆ แล้วก็ด้านหลังนะครับ เรียบเนียนไปด้วยสีเทานะครับ เรียบหรู luxury มากๆนะครับ ถ้าดูสีเทาแล้วจริงๆเนี่ยนะครับ เป็นสีเทาที่ไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนนะครับ แบบนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ตัว MOTI Silver Lining ตัวนี้นะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ motipod.com ครับ